วันนี้เราจะมาจัดอันดับท่าสร้างกล้ามเนื้อหน้าอกที่ดีที่สุดตั้งแต่มือใหม่ยันมือโปรว่าท่าไหนเหมาะกับใครบ้างไปดูกันเลยครับ สำหรับมือใหม่นะครับท่าสร้างกล้ามเนื้อหน้าอกข้างบนนะครับที่ผมแนะนำว่าให้เล่นเลยเนี่ยคือท่า Incline Machine Press นะครับผมข้อดีของมันคือท่านี้เนี่ยมันสามารถโฟกัสกล้ามเนื้อหน้าอกข้างบนเนี่ยได้ค่อนข้างง่ายนั่นเองครับผมคุณมีหน้าที่แค่ล็อกสะบักนะครับปรับเบาะให้ถูกต้องแล้วเกร็งกล้ามเนื้อหน้าอกมันง่ายสำหรับมือใหม่มากๆเลยครับ และสำหรับคนที่มีประสบการณ์มาแล้วระดับหนึ่งนะครับหรือว่าเป็นระดับกลางท่าที่ผมแนะนำให้เล่นนะครับคือ Incline Smith Machine Press นั่นเองครับผมซึ่งท่านี้นะครับคุณมีหน้าที่คือล็อกสะบักเชิดอกปรับเบาะให้ถูกนั่นเองครับผมการปรับเบาะนะครับสำคัญมากๆเลยนะครับสำหรับผลวิจัยที่เขาวิจัยมาแล้วนะครับว่าการปรับเบาะเนี่ย30 องศานะครับจะโดนกล้ามเนื้อหน้าอกข้างบนมากที่สุดนั่นเองครับผมเพราะฉะนั้นปรับให้ถูกต้องกันด้วยนะครับ สำหรับมือโปรนะครับผมหรือคนที่มีประสบการณ์มาแล้วนะครับโฟกัสกล้ามเนื้อได้แล้วท่าที่ดีที่สุดสำหรับผมเนี่ยคือท่า Incline Dumbbell Bench Press นั่นเองครับผมซึ่งท่านี้นะครับจะเป็นท่า free weight นะครับที่พัฒนากล้ามเนื้อหน้าอกได้ค่อนข้างดีมากๆเลยครับก็จะมีข้อดีและข้อเสียนะครับข้อดีคือพัฒนากล้ามเนื้อและกดดันกล้ามเนื้อเนี่ยได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับแต่ข้อเสียก็มีนะครับถ้าเกิดว่าใครนะครับคิดว่าตัวเองเนี่ยมีประสบการณ์มากพอกล้ามเนื้อแข็งแรงพอแล้วเราไปเล่นท่านี้นะครับอาจจะเกิดอาการที่แกว่งหรือว่าโฟกัสกล้ามเนื้อไม่ได้เพราะว่ามันเองจะต้องใช้ balance แล้วก็ประสบการณ์ค่อนข้างสูงเลยนะครับการปรับเบาะก็สำคัญนะครับจะเหมือนกับ Incline Smith Machine นะครับคือ30 องศานะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นอกกลางนะครับซึ่งอกกลางเนี่ยท่าที่ผมแนะนำว่าให้เล่นนะครับสำหรับมือใหม่คือท่า Machine Press นั่นเองครับผมคือการที่ใช้ Machine ในการเล่นท่านี้นะครับมันก็ง่ายมากๆเลยนะครับคือล็อกสะบักเชิดอกแล้วจากนั้นนะครับปรับเบาะให้ถูกต้องนั่นเองครับผมอย่าต่ำมากจนเกินไปแล้วก็อย่าสูงมากจนเกินไประดับการจับบาร์นะครับควรจะจับอยู่ในระนาบเดียวกับกล้ามเนื้อหน้าอกเพราะฉะนั้นเนี่ยดูการปรับเบาะให้ดีนะครับ สำหรับคนที่มีประสบการณ์มาแล้วระดับหนึ่งนะครับท่าที่ผมจะแนะนำว่าให้เล่นนะครับก็จะเป็นท่า Flat Barbell Bench Press นะครับผมโดยใช้ Free Weight นะครับผมท่านี้นะครับก็จะเป็นท่าคิงเลยก็ว่าได้นะครับในการสร้างกล้ามเนื้อหน้าอกนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครนะครับที่เป็นมือใหม่นะครับแล้วมาเล่นท่านี้เลยเนี่ยอาจจะรู้สึกแบบมันหนักเกินไปนะครับโฟกัสไม่ได้นะครับผมเพราะว่าอาจจะล็อกสะบักไม่อยู่หรือว่าการจับบาร์ที่ไม่ถูกต้องนั่นเองครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องใช้ประสบการณ์แล้วก็ความรู้ที่ถูกต้องนิดนึงนะครับสำหรับท่านี้ และสำหรับมือโปรนะครับผมแนะนำเลยนะครับคือท่า Dumbbell Flat Bench Press นั่นเองครับผมท่านี้นะครับถ้าเกิดว่าคุณเป็นมือโปรแล้วนะครับต้องอาศัยพละกำลังความแข็งแรงมากนะครับผมถ้าเกิดว่าเบาเกินไปกล้ามเนื้อก็ไม่พัฒนาแต่ถ้าเกิดว่าหนักได้นะครับแล้วโฟกัสกล้ามเนื้อได้เนี่ยก็จะดีมากๆเลยนะครับ สำหรับกล้ามเนื้อหน้าอกด้านล่างนะครับสำหรับมือใหม่ที่ผมแนะนำว่าให้เล่นเลยนะครับคือท่า Decline Smith Machine Bench Press นะครับผมทำไมถึงให้ใช้ Smith Machine เพราะว่าอย่างที่ผมบอกเลยคือ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นมือใหม่นะครับผมท่า Decline เนี่ยค่อนข้างที่จะอันตรายนิดนึงเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณหายใจไม่ทันเนี่ยก็อาจจะเกิดหน้ามืด แล้วบาร์เนี่ยก็อาจจะตกใส่ตัวได้นะครับอันนี้ผมเคยเป็นนะ ถ้าเกิดว่าเราเลือกเป็น Smith Machine นะครับก็จะมี safety หลาย ๆ อย่างนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันสามารถโฟกัสกล้ามเนื้อได้ค่อนข้างดีเซตท่าง่ายนั่นเองครับ ถ้าเกิดว่าคุณนะครับมีประสบการณ์มาแล้วระดับหนึ่งนะครับผมแนะนำว่าให้เล่นท่า Cable Fly High to Low นะครับผมซึ่งท่านี้นะครับจะใช้เคเบิลในการเล่นนั่นเองครับผมเพราะการใช้เคเบิลในการออกแรงนะครับจะมีแรงต้านอยู่ตลอดเวลานะครับตั้งแต่คุณกดลงมา จนถึงต้านนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยกล้ามเนื้อมันจะทำงานอยู่ตลอดเวลานั่นเองครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นมือโปรแล้วนะครับท่าที่ผมมองว่าดีที่สุดนะครับคือท่า Dip for Chest นั่นเองครับผมท่านี้นะครับกดดันกล้ามเนื้อหน้าอกด้านล่างได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับแต่ว่าข้อเสียมันก็มีนะครับผมถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่คิดว่าตัวเองเนี่ยมีประสบการณ์ไม่พอกล้ามเนื้อไม่แข็งแรงพอนะครับท่านี้ก็เสี่ยงต่ออาการบาดเจ็บได้นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังนะครับว่ามือใหม่เนี่ยควรจะเล่นท่าอะไรบ้าง ถ้าเป็นกล้ามเนื้อหน้าอกข้างบนนะครับก็จะเป็น incline machine press นะครับ ถ้าเป็นอกกลางก็จะเป็น machine press นะครับ และอกล่างนะครับก็จะเป็น decline Smith machine bench press นะครับผม ถ้าเกิดว่าคุณเองเนี่ยมีประสบการณ์มาแล้วระดับหนึ่งนะครับหรือว่าเป็นระดับกลางนะครับผมกล้ามเนื้อหน้าอกข้างบนที่ผมแนะนำว่าให้เล่นนะครับคือท่า incline Smith machine bench press ครับส่วนอกกลางนะครับก็จะเป็น flat barbell bench press และอกล่างนะครับก็จะเป็น cable fly high to low ถ้าเกิดว่าคุณเองเนี่ยคิดว่าคุณเป็นระดับโปรแล้วนะครับท่าสร้างกล้ามเนื้อหน้าอกข้างบนที่ดีที่สุดนะครับคือท่า dumbbell incline bench press นะครับส่วนอกกลางนะครับก็จะเป็น dumbbell flat bench press นะครับและอกล่างนะครับก็จะเป็น dip for chest นั่นเองครับทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับเพื่อนๆสามารถนำไปปรับใช้กันได้เลยนะครับบางคนนะครับอาจจะใช้ดัมเบลในการเล่นแล้วรู้สึกดีกว่าโดนกว่าก็ปรับได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องทำตามผม 100%นะการแนะนำของผมระดับเบื้องต้นเนี่ยคือการที่ใช้จากประสบการณ์ส่วนตัว และการสอนในการที่จะแนะนำลูกค้าให้เล่นนั่นเองครับผมถ้าเกิดว่าใครนะครับที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับท่าออกกำลังกายเล่นกล้ามเนื้อหน้าอกเท่าไหร่มันก็ไม่โดนสักทีไม่พัฒนาสักทีนะครับสามารถเข้ามาปรึกษาฮัทได้ที่ fitdesign Prime นั่นเองครับผมแล้วพบกันนะครับ